นี่อยู่ที่ตลาดสดไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ที่สี่แยกจะไปตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ ด้านขวานี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ยามค่ำคืนในเมืองสุรินทร์ก็จะแปลงโฉมนะคะสำหรับถนนเส้นนี้ค่ะ ถนนกรุงศรีในก็จะเป็นตลาดไนท์ยามเย็นนะคะ ซึ่งจะปิดถนนตั้งแต่ช่วงเวลา 18 นาฬิกา 17 นาฬิกานะคะ 5 โมงครึ่งจนถึง 4 ทุ่มนะคะ ตลาดก็จะวายค่ะ ก็จะเป็นไฮไลท์ของคนสุรินทร์ที่เวลาจะมาช้อปปิ้ง หรือว่านะคะจะซื้อกับข้าวซื้ออาหาร ขนมอะไรก็ต้องมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นร้านของฝากชื่อดังเมืองสุรินทร์ลิ้มอิงเนียงนะคะ อยู่คู่เมืองสุรินทร์มานานนานนะคะ นี่บรรยากาศของเมืองสุรินทร์ยามค่ำคืนค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2563 นะคะ เมืองสุรินทร์จะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ว่าเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ เดี๋ยวแพทจะพาไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ข้ามถนนนะคะ ไม่มีรถแล้วค่ะ เดินข้ามได้ค่ะ เดี๋ยวเราข้ามถนนนะคะ เรามาผ่านร้านน้ำปั่นนะคะ ที่นอกจากขายทองแล้วยังขายน้ำปั่นอีกไม่รู้จะรวยไปถึงไหนนะคะ ร้านนี้ <laughs> สวัสดีค่ะซ้อ ร้านปั่นร้านทองมีร้านเดียวนะคะ นอกจากขายทองแล้วยังขายน้ำปั่นนะคะ
คนละเวลา
<laughs> ก็รับเวลานะคะ รับประกันความอร่อยนะคะ เพราะว่าผู้ปรุงใส่ใจนะคะ สวัสดีค่ะเนี่ยไปลงช่อง
สวัสดีค่ะอ๋อค่ะ
YouTube นะคะ ค่ะ จะได้เฮงๆรวยๆ
ยินดีนะคะค่ะ
นะคะ 12 กุมภาพันธ์วันตรุษจีนเนาะ
เหมือนกันนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ โชคดีโชคดี
โชคดี โชคดี
เฮงเฮงรวยรวย
อ้าวอันนี้มันคืออะไรคะซ้อ
ตัวห้าส
ถั่วห้าสีอ่ะ
ีใช่
อ๋อ รวมทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ใช่พวกนี้เพื่อสุขภาพนะราคา
โอ้ อ๋อเหรอ
แบบชิวๆนะ119 บาท
แล้วเอาชงกินเหรอซ้อ
ชงกินกับน้ำร้อนมันจะออกเป็นเหมือนน้ำเต้าหู้
บอก อ๋อ
ใช่อร่อย
เออ น่าลองมีกี่ซองซ้อ
มีหลายอย่างมี16ซอง
16 ซอง ก็คือรวมระหว่างสี
ไม่ไม่
ถั่วหมดเลยอยู่ในนี้
ใช่ใช่ อยู่ในซองเดียวใช่
โอเค ซ้อเคยทานไหม
เออ
สุขภาพมันคือเป็นยังไงกินแล้ว
คือกินแล้วก็
สบายท้อง
สบายท้องทำให้เรากินเร็ว
ทานช่วงไหนคะซ้อทานช่วงไหน
เช้ากับก่อนนอน
บ่อิ่มสบายท้อง
ใช่ ใช่
เออ มาจากอุดรตัวนี้เนาะ
ของอุดรพวกนี้มีอย.มีอะไรเรียบร้อย
อ๋อมีอย.คือมีอร่อย
ตกซองหนึ่งก็6 บาทต้นๆ
บ่ทำเองก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ก็มี 16 ซอง ใช่
โอเค โอ้ หลายอย่างเลยตัวซ้อ
มีหลายอย่างนะคะ
ลูกเดือยด้วยตัวนี่
ใช่ใช่ ถั่วห้าสี
ซ้อต้องเคยกินแน่นอนถึงเอามาขายได้ใช่ไหม
เคยกินอยู่แล้วใช่เราต้องกินก่อนถึงค่อยขายแล้วเนาะ
อ๋อ
อันนี้ข้าวกล้องงอกผสมงาดำ
อ๋อเหรอคะเนี่ย เดินผ่านตั้งนานเพิ่งจะสังเกตเห็นนะเนี่ยว่าซ้อขายด้วยนะเนี่ย
อะไรน่ารักไม่สังเกตสักที ใช่
อ๋ออิ่มสบายท้อง
อิ่มสบายท้อง
ตำบลนาดีอุดรธานีค่ะ
ใช่ของเขามีอย.
มีอย.ก็มีอร่อย
คุณภาพ
อ๋อนี่ลูกเดือยแพทเคยต้มมาต้มยากมากเลย
ใช่ใช่พวกนี้มันต้องต้มเป็น
เนาะ เนี่ยดริงอ่ะเนี่ยดูซิเนี่ย
พวกนี้เหมือนกันพวกนี้พวกไอ้ลูกเดือยนี่ส่วนมากจะเป็นเกา
ดริงได้ ปกติลูกเดือยเราก็กินเป็นผลไม้แต่ทีนี้กินเป็นดื่มเนาะ
เออเป็นดื่ม
ดื่มแทนอาหารได้ทุกเวลา
ใช่
สะดวกอิ่มยามเช้าคลายหิวยามบ่ายอิ่มสบายยามดึกแต่มันไม่ใช่สารที่จะบอกว่ากินแล้วเหมือนกับ
อ่า เออเห็นไหม
เพิ่มพลังงานมันแค่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยให้เราดีขึ้นเป็นอาหารเสริมไหมเป็นเครื่องดื่มผงจากธัญพืชเท่านั้นเอง
ช่วยให้เราใช่ พวก ธัญพืชใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมซ้อ แล้วก็อะไรนั่นเนี่ยมีอะไรไหมข้าวกล้องอ๋อ
อันนี้ข้าวกล้องข้าวกล้องงอกผสมงาดำ
ข้าวกล้องนอกผสมนาดำ
ใช่เราจะมีงาดำไม่ใช่งาดำรสกาแฟนำเสนอ
อ๋อ อ๋อแสดงว่า
อ่ะ
อ๋อร้านบริษัทเดียวกันหมดเลย
หมดเดียวกันหมดเลยอันนี้หมายถึงว่าคนกินกาแฟแล้วอยากได้สุขภาพก็เขาใส่งาดำลงไปด้วย
โอเค อ๋อหมายถึงว่าคนที่กินกาแฟแล้วต้องการสุขภาพใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ก็ใส่งาดำลงไปด้วย
อ๋อโอเค อ๋อราคาเหมาจ่าย119 บาท
ใช่
อ๋อโอเค
ทุกรุ่นทุกแบบ
ทุกรุ่นทุกแบบเฉลี่ยแล้วประมาณซองละ5
119
บาทกว่า
6 บาทกว่า
6 บาทกว่าเนาะ
ใช่ 6 บาทนิด
นี่ค่ะใครรักษาสุขภาพเนี่ยถั่วห้าสีมีความรู้ประดับด้วย
ๆใช่แต่สีมันจะจางนิดนึง
<laughs> โอเค ค่ะโอเคขายดีนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ซ้อจะขายเป็นยังไงคะเอาโปรโมทให้ว่าน้ำปั่นร้านทอง
แต่แล้วก็
ขายเป็นยังไงคะซ้อคือแบบนี้เอาไปปั่นใช่ไหม
นี่จะเป็นอย่างนี้มากกว่าตัวนี้
อ๋ออันนี้มากกว่าคืออย่างนี้อุ้ยจม
เพื่อสุขภาพ ตัวนี้เวลาปั่นจะใส่น้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้ง
ใส่ผักสลัด ใส่ขึ้นช่ายเออ
อ๋อใส่ขึ้นช่ายนะคะ
แล้วก็มะนาวพวกนี้กินแล้วจะสบายท้อง
อ๋อ สบายท้อง
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่
เพราะว่าน้องแพทน่ะไม่กินของเย็นไม่งั้นน้องแพทจะกิน
ตัวนี้ก็ที่ขายดีคือตัวนี้ พวกนี้ผลไม้รวม
ผลไม้รวมใช่ไหมคะ
เวลาปั่นเราจะเพิ่มสตรอเบอรี่ให้
อ๋อ
อันนี้เพื่อการขับ
อันนี้คือแก้วละ
แล้วเรา25ทั้งหมดเลย
25 บาท
อันนี้เพื่อการขับถ่ายที่ดี
เพื่อการขับถ่ายที่ดี
ใช่ใช่ใช่นี่แพท
อ๋อ
น้ำสมุนไพรต้มเองจับเลี้ยง
อันนี้คือ อันนี้จับเลี้ยง
ใช่
จับแล้วก็เลี้ยง
จับแล้วก็เลี้ยงถูกต้อง
<laughs> เข้ามุกเล่นมุก
อันนี้เก๊กฮวยนี่เก๊กฮวย
เก๊กฮวยจับเลี้ยงเท่าไหร่คะซ้อ
20ขวดละ20 เท่านั้น
อ๋อต้มเอง
ต้มเองทำเองหวานน้อยค่ะหวานน้อย
ฟา ดค่ะเชิญเลยค่ะเชิญสั่งเลยค่ะ เชิญสั่งเลยค่ะมีลูกค้ามาสั่งแล้วค่ะ
หวานน้อยหวานน้อย
เอาอะไรคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
กี่แก้วคะ
จับเลี้ยงค่ะ
แก้วเดียว
จับเลี้ยงกับโอเลี้ยงต่างกันตรงไหนอ่ะ
ไม่เหมือนกันโอเลี้ยงกินแล้วเสียสุขภาพแต่จับเลี้ยงกินแล้วจะเย็นข้างใน น้องแพทดื่มดู
จับได้เป็นสมุนไพรใช่ไหม
ใช่อ่ะ ของเวชพงศ์อันนี้ให้พรีเซนเตอร์ลองทานดู
อ่ะซอห่อเปิดให้หนูก่อนว่าหนูไม่รู้จักอ่ะ
อันนี้ไม่เย็น
เอาแบบไม่เย็นอ่ะ
เอาไม่เย็นหรอก
ค่ะหนูกินไม่เย็น หนูไม่กินของเย็น
อันนี้เพื่อสุขภาพเลยของตัวยาของเวชพงศ์กรุงเทพ
บอก อ๋อ อ่ะ
เวชพงศ์
ด้วยความปรารถนาดีค่ะ
ใช่ด้วยความปรารถนาดีเนี่ย
ซ้อนะคะ
ตัวยาของบริษัทนี้เวชพงศ์
ลูกค้าของไกด์แพทนะคะชมรมร้านทอง อ๋อ
เนี่ย
น้ำผึ้งเวชพงศ์มาจากตรงนี้นี่เองโอเค
ใช่ แล้วก็ตัวยาก็จากบริษัทนี้เลยที่ทำใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค นี่ค่ะเดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะคะว่า
20 บาทเท่านั้น
นี่จับเลี้ยงค่ะ
จับแล้วก็เลี้ยง
อ๋อรสชาติมัน
ออกยานิดนึง
จะออกยาๆแล้วมันก็จะดีกว่าโอเลี้ยงเนาะ
แต่ดีนะคะ ดีกว่า
โอเลี้ยงหนูทานแล้วปวดศีรษะ20 บาทค่ะเพื่อสุขภาพนะคะ นี่ค่ะ อ้าวโครงการคนละครึ่งได้ด้วยตัวนี่
ได้
ลืมดูแต่วันนี้เป๋าตังล่มอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้หนูเข้าไม่ได้เลย
ทุกคนเข้าไม่ได้หมดเลย
วันเสาร์เขาบอกว่าเป๋าตังทำงานหนักอ่ะ นอกจากร้านทองโอไทเชียงจะเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันอะไรนะ
วันเสาร์
วันเสาร์นะคะตอนเย็นก็แปลงร่างเป็นน้ำปั่นร้านทองอีกนะไม่รู้จะรวยไปถึงไหน
แปลงร่าง
แล้วก็ใช้บริการแพนด้าได้อีกต่างหาก
ใช่
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปตลาดข้างในนะคะ สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เอาลงช่องค่ะตอนนี้ ลงทุกอย่างเป็นเงินหมดเลย
ลงช่อง
ลงช่อง YouTube ใช้วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทอะเดี๋ยวตอนนี้จะพาเข้าไป ตลาดนะคะไนท์ยามค่ำคืนนี่คือตลาดนี่คือในเมืองสุรินทร์นะคะช่วงเวลา 19 นาฬิกาค่ะ คนก็จะมาจอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะมาตลาดไนท์ค่ะ นี่ค่ะซึ่งที่จอดรถก็จะมีเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ซ่อให้นี่คือเราเป็นลูกค้ากันนะคะ ลูกค้าซ่อเป็นอยู่สมาชิกชมรมร้านทองแพทย์ก็พาชมร้านทองไปเที่ยวบ่อยค่ะ แต่ตอนนี้โควิด -19 นะคะตัวใครตัวมันนะคะ <laughs> เที่ยวกันเอง นี่ค่ะจะเป็นจุดจอดมอเตอร์ไซค์สำหรับท่านที่มาช้อปปิ้งที่ตลาดไนท์บาซ่านะคะสุรินทร์เมืองสุรินทร์ค่ะนี่เป็นสี่แยกตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์เป็นอันรู้กันก็คือถ้าเลี้ยวขวาตรงไปนู้นนะคะตรงไปจากตรงร้านทองห้องย่งลงก็เป็นตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะแล้วตอนเย็นจะมีการปิดถนนถนนนี้จะเรียกว่าถนนกรุงศรี ในนะคะ ถนนกรุงศรีในค่ะ จะปิดถนนเลยค่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศของตลาดไนท์ยามค่ำคืนนะคะที่ 80% ก็เข้าโครงการคนละครึ่งเกือบหมดเลยค่ะ มีไม่กี่ร้านนะคะที่ไม่เข้าโครงการแต่วันนี้โครงการของคนละครึ่งนะคะเป๋าตังเหนื่อยแล้วค่ะอันดับแรกเราจะต้องผ่านจุดคัดกรองนะคะพี่นวลของเราสวัสดีค่ะพี่นวลพี่นวลมายิงหนูก่อนแล้วยิงยิง
ปื๊ด 36.2ค่ะ
ปึ้ง 36.25 แล้วก็ต้องล้างมือด้วยเจลอ้าว
ล้างมือด้วยเจลนะคะ
มาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยค่ะ
ล้าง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 
อ้าวไหนล่ะอ้าวล้างมาโอเค
ที่เชิญ
เมื่อวานนั้นไม่ไปวัดใช่ไหมเห็นอยู่ไม่มีพี่นวลไม่มีใครดูแลจริงๆตัวนี่
ใช่แล้ว ไม่ไปวัดตั้งหลายอาทิตย์แล้วค่ะ
ไม่มีใครดูแลเรื่องเงินเลยตัว
ก็ติด อ๋อเรื่องเงินไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงมีคนก็ดูแลให้อยู่แล้ว
เหรอคะขอโทษนะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศของ ตลาดไนท์สุรินทร์นะคะเดี๋ยวจะไปชมคลิปที่2นะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงค่ะ เนี่ยค่ะชมบรรยากาศว่าจอดมอเตอร์ไซค์นะคะมีที่จอด จักรยานก็น่าจะจอดปนแต่ว่ารถยนต์นี้ตรงนี้ไม่มีที่จอดนะคะ ต้องไปจอดทางนู้นนะคะนะปัญหาของคนที่มาช้อปปิ้งไม่มีที่จอดรถยนต์ <laughs> นะคะก็ต้องแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะท่านใดมาเที่ยวสุรินทร์ก็มาเดินเล่นตอนเย็นได้นะคะตอนนี้เดี๋ยวแพทย์จะพาไปชมบรรยากาศข้างในแต่ขอเป็นคลิปถัดไปพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะนี่ค่ะผ่านจุดคัดกรองต้องยิงก่อนนะคะ ยิงก่อนค่ะ ยิงแล้วก็ล้างเจลด้วยมือด้วยนะคะ